เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยลองท่องดูสิคะค่ะใช่ค่ะคำว่าสัมมาอะระหังนะคะเป็นพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นะคะมีพลังนะคะพลานุภาพอันมหัศจรรย์นะคะโดยไม่มีประมาณค่ะโดยเป็นพุทธมนต์นะคะที่มีอานุภาพมากๆเลยนะคะเราบริกรรมภาวนาสัมมาอะระหังทุกครั้งนะคะได้บุญทุกครั้งค่ะบริกรรมภาวนาสัมมาอะระหังทุกครั้งจิตสว่างทุกครั้งนะคะชีวิตค่อยๆดีขึ้นเป็นอัศจรรย์ค่ะเมื่อเรานะคะมีพลังแสงสว่างนะคะมีพลังบุญหนุนชีวิตนะคะไม่ว่าจะทำสิ่งใดนะคะก็จะย่อมทำให้ประสบความสุขแล้วก็ความสำเร็จทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะเจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะได้มาหมั่นนะคะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีสร้างความดีค่ะการบริกรรมสัมมาอะระหังนะคะให้เราเนี่ยบริกรรมทุกครั้งที่นึกขึ้นได้นะคะเมื่อบริกรรมแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดแสงสว่างนะคะที่แผ่พลังงานออกมาจากตัวเราค่ะก็จะทำให้เป็นดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคนดีๆสภาพแวดล้อมดีๆนะคะอะไรต่างๆนะคะก็จะค่อยๆเริ่มดีขึ้นค่ะสิ่งที่ไม่ดีนะคะก็จะจากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นหายนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะมาลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไรก็มาแชร์กันได้นะคะก็ยินดีที่ได้รู้จักกับกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะสาธุสาธุสาธุ